ผมก็บ่ได้เป็นตัวอย่างอิหยังดอกแต่ว่าอยากแนะนำพี่น้องที่ รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่า เลือกได้ คุณเลือกได้ครับ คุณเลือกที่จะมีชีวิตแบบนี้ได้ บ่แม่นว่าเป็นการเป็นลูกน้องคนบ่ดีเด้ มันก็ดีแล้วก็มีทั้งข้อดีและทั้งข้อเสีย แต่ทุกคนต้องการอิสระหมด ต้องการเป็นนายตัวเองหมด เห็นบ่ครับ ต้องการเป็นนายเจ้าของ แค่นี้ความสุขล่ะ สบายใจ สบายใจครับ อากาศดี เราอยากทำก็ทำ เฮาขี้คร้านมื้อใดเฮาก็นอนเล่น เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด เฮาอยากมันเฮาก็มัน ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องมีใครชีวิตที่เฮาอยากให้มันมีความสุขสงบสุขเฮาเลือกได้ครับเฮาเลือกได้ อยู่ที่ว่าเจ้ากล้าที่สิตัดสินใจบ่ ไม่ใช่ว่า บางคนก็สิว่าบางคนอัน <coughs> คิดลบเนาะบางคนคิดลบว่าดราม่าว่าออกมา บางคนว่าคิดลบ ออกมาคือบ่รับเป็นเหมือนคนไม่รับผิดชอบงาน เป็นคนไม่รับผิดชอบงานเป็นคนลืมบุญคุณ เป็นคนที่ โน่นนี่นั่น ต่างว่าไปคอมเมนต์ว่าไป บางที คุณต้องคิดด้วยนะว่า เขาทำผิดอะไร เขาทำผิดอะไร เขาเฮ็ดผิดอย่างเขาต้องจะไปคาดชีวิตเขาว่าเขาเฮ็ดผิด เขาบ่รับผิดชอบ เขาลืมบุญคุณ <laughs> ก็บ่รู้คือกันว่าต้องเว้าแบบใด <laughs> ก็ บ่รู้ทุกคนโอเคเราก็โอเคนะ หัวหน้างานโอเคบอสโอเครับรู้ ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยที่จะเกเรงาน เราไม่เคยเกเรงานเราไม่เคยขาด เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เฮามั่นใจแล้วว่า เฮาออกมานี่ เพิ่นมีผู้แทนอยู่แล้วเฮาบ่ต้องห่วงว่าทุกองค์กรไม่ได้ต้องการเราขนาดนั้น ไม่ได้ว่า เราออกไปแล้วเขาจะเดินหน้าไม่ได้มันบ่แม่น ต้องมีคนแทนแล้วคนที่ อยากจะมาอยู่ในจุดของเราก็เยอะ คิดง่ายๆก็คือเขาออกมา คนอื่นก็ได้ ขึ้น คนอื่นก็ได้รับตำแหน่งขึ้นมา ครับคือ การให้โอกาสคนอื่นพร้อม เป็นการถ้าเฮาบ่ออกไปคนอื่นก็บ่ได้สามารถสิมาเป็นพระเอก เนาะ แม่นบ่ครับ ให้โอกาสน้องๆ คลื่นรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่เขาไฟแรงที่เขามีโอกาสที่สิมีแสงกว่าเฮา ความสามารถมันบ่เกินกันดอก น้องๆที่มาจ่อคิวเป็นพระเอกก็ความสามารถเยอะเหมือนกัน เขาเจ้าก็ต้องการที่อยู่ในจุดที่ผมยืนอยู่คือกัน เพราะฉะนั้นเรา ผมออกมานี่มันไม่ได้เป็นความผิดหรือว่าเราไม่ได้รับผิดชอบงานครับ บ่แม่นมันบ่แม่น พอผมออกมานี่ผมมั่นใจแล้วว่า เพิ่นสามารถเดินต่อไปได้ อย่างบ่ลำบากใจ ครับ อยากให้แฟนเพลงที่เพิ่นคิดลบก็ให้เพิ่นเข้าใจแน่ นะครับ <laughs> ให้เพิ่นเข้าใจว่า เฮาก็ เลือกในสิ่งที่เฮามีความสุขคนอื่นก็มีความสุข อย่าไปคิดแบบนั้นเลยครับอย่าไปคิดว่าเฮาทำลายหรือว่าหยังเลยนะครับอย่าไปคิดว่าเฮาบ่มีความรับผิดชอบบ่แม่น นะครับ ขอบคุณความคิดฮอดนะครับความเป็นห่วง สวัสดีคุณพี่อมรทิพย์นะครับ พี่น้องมีหยังถามบ่ครับดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อกดติดตามเพจนฤบดินทร์แฟนเพจด้วยนะครับนฤบดินทร์แฟนเพจนะครับ โดยที่เฮาสบายใจมีความสุขจากอีกหนึ่งกำลังใจขอบคุณครับ ที่ตรงนี้ที่ใครคะที่แฟนครับที่แฟน ผมใช่แล้วครับน้องมีคิดถูกแล้ว ไลฟ์สดบ่อยๆครับคุณแม่สัตย์ศรี อย่าลืมเข้ามาดูบ่อยๆนะครับก็สิไลฟ์สดประมาณเวลาจังซี่ล่ะ ก็สิไลฟ์สดประมาณ ค่ำๆค่อยๆแหน่จักหน่อยแต่ว่าสิเดึกมากก็สิหมอลำก็สิไลฟ์สดกันเรื่องอันของเพิ่นนะครับพี่น้องก็สิไปเบิ่งหมอลำ <laughs> หมอลำไลฟ์สดอันนี้เฮาก็ใช้ชีวิตปกติเฮาก็ กลางเว็นเฮาก็เฮ็ดงานเฮาก็คิดคอนเทนต์ คิดอิหยังต่างๆนะครับให้พี่น้องได้ อุดหนุนต่อไปก็สิเป็น ก็ต่อไปก็สิบ่แม่นอันแฟนเพลงแล้วเด้ ก็สิเป็นตำแหน่งใหม่พี่น้องก็สิเป็นตำแหน่งลูกค้า <laughs> พี่น้องก็สิเป็นลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับผมก็สิเป็นเจ้าของ ผู้ประกอบการเป็นธุรกิจนะครับ พี่น้องก็สิเป็นลูกค้าก็สิฝากพี่น้องทุกคนล่ะครับคอยซอยติดตามซอยสนับสนุนล่ะก็ เป็นลูกค้าซอยอุดหนุนนะครับว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดที่ออกจากสวน ที่ออกจาก ที่ว่างขายอยู่หน้าเพจนะครับกับพี่น้องก็ซอยอุดหนุนเด้อ นะครับขอบคุณที่บ่ลืมกันนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับบ่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าสิเป็นจั่งใดจั่งใดตอนนี้ก็ขอให้พี่น้อง ติดตามกันก่อนเด้อนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงครับให้พี่น้องมีความสุขม่วนๆกับการเบิ่งหมอลำ นะครับ จังได๋ก็ มาทักทายกันอยู่เพจนี้ได้นะครับ ผักงามจังขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ เดี๋ยวสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งบ่อยๆนะครับ คิดฮอดสามสหายครับผมคิดฮอดเจ้ากูสุวรรณคือเก่าครับขอบคุณแม่ลีนะครับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณแม่ที่เคย สนับสนุนอุ้มชูครับขอบคุณพี่สาวเอื้อยนะครับที่เคย support กันในทุกๆด้านนะครับขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆทุกคนนำนะครับความเป็นห่วงเป็นใยคืนหอดคิดถึงคือเก่านะครับให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อสำหรับวันนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับไหลเป่าแค่นำ ครับผม จะลองเพลงให้พักฟังเนี่ยนะชอบการคิด <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือเก่าครับอยากให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับอยากให้พี่น้องมีความสุขสบายใจแล้วก็ อยากให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปยาวๆนะครับต่อไปยาวๆบ่อยากให้พี่น้อง เจอมลพิษ บ่อยากให้พี่น้องเจอ สังคมที่พี่น้องเป็นทุกข์นะครับอยากให้พี่น้อง มีอิสระทางความคิด คือกันกับผม <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับอยากให้พี่น้องมีความสุขเด้อไปแล้วบ๊ายบาย